โอ้ใหญ่เนาะ ใหญ่ๆๆๆอันเฮาซื้อมาปล่อยอยู่นาเฮาเองหั่น ใหญ่บ่ได้เอ้ย
เออ
ส่ำผามือแหละ
ใหญ่ไวเนาะ
ไวอีหลี เฮ้ย คือบ่เห็น
ปลานี่บอบบางไหมปลา
โอ้ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่เนาะปลาเก็ดแลบ
อยากบอบบางไหมปลา
อยากตายไวเนาะ แต่ว่า เบิ่งดีกว่า อันนี้ ประมาณ250ถุงหนึ่ง200ปลาย ห้าถุงนี่ประมาณ พันปลายเนาะ ตีใช่ห้าถุงประมาณ1,500 1,500โต อันนี้เมื่อกี้นี่เพิ่นว่า
1,000
8,100เนาะ <laughs> เอ้ามึงได้หัวเพิ่นนะ ทำเวลาแน่บาดนี้พี่น้องเพราะว่าย่าน ออกซิเจนเพิ่นบ่ฮอดเนาะ ต่างประมาณ200กิโลเนาะเดินทางพี่น้องไอ้ปลา
เรามาส่องแสงสว่างมัน
เนาะ ปลา เกือบ 5,000โตครึ่งหมื่น เนาะ โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ รายงานตัวซ่าหน่อยหนึ่งมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อแล่นเข้าไปสวงสวรรค์ ไปซื้อต้นไม้ต้นตอกแน่แล้วก็ซื้อตรงซื้อเตียง โธ่เต็มหลังรถเอิ้นเทินพี่น้องเอ้ยรอบนี้เนาะ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเนาะ ต้นไม้ก็เป็นต้นหมากกระทันพี่น้องเอ้ย ทันอกทันใจเนาะ เป็นหมากพุทรา หมากใหญ่ๆที่ว่าหมากเขียวๆหั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอาไปให้ น้อง น้ำว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพ่อศรีสุข แก้วประเสริฐเนาะได้มอบหมายทางบ่าวจันอีกคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมอบ จัดหนักจัดเต็มเนาะเป็น เขาเอิ้นว่า สิมอบอาชีพให้น้องเพิ่นก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ทางพ่อเพิ่น ฝากฝังให้บ่าวจันจัด ลูกพันธุ์ปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ปาโตเนาะ เอาไปแบบว่าให้มันเต็มหนองโลดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอาเนาะสิหน่อยสิได้นั่นมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยสิมีปูมีปลาอย่างนั้นก็ติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นเนาะพี่น้อง กราบทักทายเด้อเนาะ ทักทายสบายดี สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสู่คู่สู่คนเนาะ พี่น้องเนาะ กะพบพ้อกันบรรยากาศตอนบ่ายๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวจันกะก่อนสิเดินทางขึ้นเซโปน กะแวะซื้อหลายสิ่งหลายอย่างขึ้นไปรอบนี้พี่น้องเนาะ สิเอาปลากะสินินแบบว่าปลาที่ว่าเพิ่นถืกกันนั่นแหละเนาะ ย้านเพิ่นตีกันพี่น้องเอ้ย คนเฮากะถ้าเว้าบ่ถืกกันก็ตีกันเนาะ อันนี้ปลาก็คือกัน อยู่นำกันบ่ได้ก็กินกันพี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ ปลาค่อปลาดุกนี่แม่นบ่เอาเนาะ สิเอาเป็นปลาขาวมัน หรือว่าปลากินหญ้าเนาะ หรือว่าปลาเกล็ดแลบพี่น้องเอ้ย ปลาขวัญหนองเนาะ ปลาอิหยังอีก ปลาปากบ่ ปลานิลเนาะ สิเอาจักประมาณสี่สายพันธุ์ แต่ว่าสิเน้นหลายเพิ่นว่า พ่อเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ จะฝากให้หลายแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ้า จั่งใดก็ขอบพระคุณทางพ่อศรีสุขหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ที่มอบหมายทางบ่าวจันเป็นสะพานบุญให้ รอบนี้เพิ่นก็ให้ปลูกหมากกระทงกระทันให้มันฮอบหนองของลาวเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็สิซื้อฟืนซื้อไฟให้อีกแน่เนาะ ไฟโซลาร์เซลล์ ย้านคนลักตึกกินกลางคืนว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เอ้า เนาะ จั่งใดก็ติดตามเบิ่งนำกัน โอ้ ถือว่าซอยแบบนี้นี่ถือว่าได้บุญสองชั้นเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซอยทั้งคนเจ้าของ แล้วก็ซอยทั้งสัตว์สาวาสิ่งนำเนาะ ซอยให้ระบบนิเวศดีอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นไม้กะซุ่มเย็น อ่ะ ลองเบิ่งเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกัน ฮ้านเอื้อยใจดีเพิ่นคือเก่า อันนี้พี่น้องเอื้อยหยังเด้ ชื่อเอื้อยเพิ่นเนาะ สบายดีเอื้อย <laughs> โอ้ คืออยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวบ่มื้อนี้
เดียวได้เล็กน้อยเขาเมือพุ่นแหละ
โอ้ เนาะ
กลับบ้านแล้ว
สมมุติว่าน้องซื้อหลายนี่ก็แถมอยู่บ่เอื้อย แถมเนาะ ปลาขาวมันนี่โตเท่าไหร่เดี๋ยวนี้
โตละพัน
โตละ 1,000 กีบคือเก่า
แม่นแหละ แม่นแหละ
โต <laughs> เดี๋ยวสามารถใส่ถุงหนึ่งหลายสุดเท่าไหร่เอ่ย
คันมันโตใหญ่ก็ใส่ได้แต่ 200 โต โตน้อยก็ได้ 300
ถ้าใส่หลายกว่าหั่นน่ะมันกีดกันเนาะ
ใส่ไปใส่หลายปานใด
โอ้ อันนี้เฮาจะขึ้นไป
ประกัน
เซโปนนี่นะ กล้าฮอดอยู่บ่เจ้าวะ
ฮอด ฮอด บ่เป็นหยัง ฮอดเมืองนองก็ได้
<laughs> จั่งซั่นเอาปลาขาวมัน
ปลามันเอาเลย
เนาะ เอา สมมุติว่าเฮาเอาล้านหนึ่งนี่ สิแถมเท่าใด
ปลาข้าวมันเนี่ยสิแถมเป็นตัวอื่นให้เด้อเพราะว่าข้าวมัน
มันแพง
มันแพงก็บ่ได้แถมมาเลย
มันมาแพงว่าซั่นพี่น้อง
มาแพงแล้ว
เอาลองเบิ่งอยู่หั่น
เต็มจำนวนจำนวนเลย
สมมุติว่า ล้านหนึ่งนี่ก็สิประมาณนั้น10ถุงเนาะ
แม่นแหละถุงละ100
ถุงละ200เอา
พันโต
<laughs> เอาเลยเอ้ยตักโลดตักน้ำเดียว
เอาแต่ข้าวมันบ่ เอาแต่ข้าวมัน
แม่น เอาข้าวมันแล้วก็ เอาปลากินหญ้า
เอาข้าวมันเท่าไหร่เนาะ
ปลาข้าวมันเอา ล้านหนึ่ง
กินหญ้า
ปลากินหญ้า500,000แล้วก็ปลาเกล็ดแลบ500,000เนาะ โอ้เต็มรถได้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ปลาโธ่
หลายนะ
หลายได้นี่พี่น้องเอ้ยรถนี่เต็มเลยได้นี่ฮะ
อ่า
ซ้ำนี่ก็สิพอได้นี่พี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าพ่อเพิ่นว่าอยากให้ซื้อไปหลายๆเนาะ ปลาอย่างนี้พี่น้องเอ้ยสินั่นเนี่ยปลากินหญ้านี่ก็คือสิใหญ่ไวอยู่หนองเราเนาะ
หญ้าไม่ต้มเลย
แล้วก็ ปลาเกล็ดแลบ เนาะ ปลาขาวมัน
ประมาณ
3สายพันธุ์เลย ปลายังอีกบาทเนี่ยปลานิล
นิน
ปลานิลมีแต่นิลมันเด้อ
เฮ้ยปลานิลมัน
กินธรรมดาบ่มี
โอ้ปลานิลมันก็บ่ได้ลูกแล้ว
บ่ได้
บ่เอาซะปลานิลเนาะ
ปลาขาวมันนี่ฮะสิเฮ็ดถุง200โตเลยเด้อ
โดย
เฮ็ดหาถุง
มันจัง อันนั้นเนาะ มันจังบ่ใส่รถเบิด
แม่
จังซั่นเนี่ยรถบ่เบิดเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
มันมีเครื่อง เด็กประหยัดลงเอา
โดย
เป็นหยัง200โต
ได้อยู่เนาะ
ได้
โอเค เพราะว่าเฮาก็สิวิ่งขึ้นไปแล้วก็สิปล่อยเลยนะพี่น้องเพราะว่าสิบ่ให้โดนนานเพราะว่ามัน ย่านเนาะ ย่านมันนั่นว่าตาย มีแต่ปลาเก็ดแลบ ปลากินหญ้ามีเนาะเอ้ยเนาะ
กินหญ้าดิ
โอเค เบิ่งอยู่หั่น
หญ้าปลาไหน
เบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง
บ่มีแต่นิลธรรมดาแหละ
ไป เฮาดึงเบิ่งไปซี่ก็ได้บ่ เฮ้ย ใช่พี่น้องโอ้ นี่ ใหญ่อยู่เนาะ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ อันปลากินหญ้ากับตัวละพันคือกันบ่
บ่ขายเป็นถ้วย
ขายเป็นถ้วย
แต่ข้าวมันปลานิลมันขายเป็นโต
ถ้าข้าวมันนี่เพิ่นสิขายเป็นโตพี่น้อง ถ้าปลานี่นะเพิ่นสิขายเป็นถ้วยเนาะ เฮาสิเอาถ้วยเฮาสิเอาถุงเท่าใดเพิ่นก็สิตักตามนั้น ອ່ະ ລອງເບິ່ງເນາະ ປາຂາວມັນລ້ານໜຶ່ງ ປາກິນແລບ 500,000 ປາກິນຫຍ້າ 500,000. ໂອ້ ຫຼາຍຮ້ອຍ ຫຼາຍອັນນັ້ນເຕີບເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼາຍພັນເດ້ນີ້ເນາະ.
ປາກິນຫຍ້າເນາະ ເປັນຄົນອື່ນວ່າປາກິນຫຍ້າເນາະ.
ມັນກິນພືດເດ້.
ພືດບໍ່?
ແມ່ນ.
ກິນຫຍ້າກັນບໍ່?
ແຕ່ວ່າປາກິນແລບກໍກິນຫຍ້າຄືກັນ ກິນຜັກຄືກັນ.
ມັນຊື່ ມັນຊື່
ຊື່ຊື່
ມັນກໍກິນທົ່ວໄປຫັ້ນແຫຼະ.
ອ່ະ ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ ຊິໜ້ອຍຊິຫຼາຍ ຊິເບິດຢູ່ບໍ່ລົດເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາມາເບິ່ງພີ້. ໂອ້ ໃຫຍ່ເນາະ ໃຫຍ່ໆໆໆ. ອັນເຮົາຊື້ມາປ່ອຍຢູ່ນາເຮົາເອງຫັ້ນ ໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ເອື້ອຍ? ສ່ຳຝ່າມືເລີຍ.
ໃຫຍ່ໄວເນາະ.
ໄວອີ່ຫຼີ.
ມັນເປັນແນວພັນປາ ມັນໃຫຍ່ໄວ.
ໂອ້ຍ ລືມ ກາຍມາເມື່ອກີ້ນີ້ເນາະ ລືມຊື້ຫົວອາຫານ ຢູ່ວ່າດົງເຫັນຄືຊິມີຢູ່ເນາະ ຢ່າໃຫ້ລືມເດີ <laughs> ດົງເຫັນ. ໂອ້ ໃຫຍ່ໆໆໆ. ໂອ້ຍ ບາດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ໄປກິນປານຳນ້ອງນ້ຳເພິ່ນເນາະ. ເຮືອນກໍງາມ
ສົມຊື່ຢູ່ດອກ ນ້ອງນ້ຳລ້ຽງປາ ຊື່ນ້ຳເນາະ.
ຢ້ານແຕ່ລາວເອົາຜົວກ່ອນເທົ່ານັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຜົວເຂົ້າໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ເນາະ.
ໂຢ ເນາະ ໄປຜົວ ຢ້ານຜົວລາວຕີແລ້ວຂ້ອຍ. ມີຫຼາຍຄູ່ຫຼາຍຄົນຊ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັບຈອງລາວຫຼາຍໆເດ້. ມີພີ່ນ້ອງຄົນໜຶ່ງ ເພິ່ນຢູ່ທາງວຽງຈັນ ເພິ່ນວ່າເພິ່ນມີນ້ອງຊາຍ ປະມານອາຍຸ 20 ປາຍປີ ບໍ່ຢາກໃຫ້ລາວເອົາເມຍໄປທົ່ວທີບ ຢ້ານເອົາມາແລ້ວລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງບໍ່ເປັນ ເພິ່ນວ່າ. ຢ້ານໜຶ້ງເຂົ້າໃຫ້ກິນບໍ່ເປັນ ເພິ່ນກໍເລີຍວ່າຢາກໄດ້ນ້ອງນ້ຳ ເປັນລູກສະໃພ້ ເປັນນ້ອງສະໃພ້ເນາະ. ອັນນີ້ກະຈັ່ງວ່າເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມັນຊິໄປຂີດໄປຂຽນໃຫ້ເພິ່ນເອງກໍບໍ່ໄດ້ເດ້ໂຕນີ້ເນາະ ມັນຕ້ອງຂຶ້ນຢູ່ກັບຄົນສອງຄົນເດ້. <laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະດຽວຊິໄປໂອ້ລົມນຳລາວເບິ່ງ ສົນໃຈຢູ່ບໍ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງທາງວຽງຈັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກ່ອນແລ້ວ ໄປຕ່າງປະເທດ.
ໂອ້ຍ ຊິບໍ່ໄດ້ກິນປານຳລາວເດ້ເນາະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊື້ປາໄປໃຫ້ແລ້ວເອົາຜົວຈ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍກໍແລ້ວແລ້ວ ກ້າໄປກິນປານຳແລ້ວອັນນີ້. <laughs> ໄປຂໍກິນນຳພໍ່ລາວເນາະ.
ໃຫຍ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາ ອັນບໍ່ຮູ້ວ່າປາອັນນີ້ນີ້ ຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນແນວໃດເອື້ອຍ?
ປາກະໂຮ.
ຮະ?
ປາກະໂຮ ປາກະໂຮ
ປາກະໂຮກ ແມ່ນບໍ່? ປາກະໂຮກ ແມ່ນບໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ? ອັນນີ້ບ້ານເຮົາເອີ້ນປາຂາວມັນ ປາກະໂຮກເນາະ. ບາດມັນໃຫຍ່ເຕັມໂຕນີ້ກໍສ່ຳຂານີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ ອັນນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ມັນຄ້າຍໆສາຍພັນຄືປານິນເນາະ ສາຍພັນດຽວກັນ
ຫົວໃຫຍ່
ແຕ່ວ່າກິນນີ້ແຊບ ພີ່ນ້ອງ ປານີ້ເນາະ.
ປາສະຫຼາດ.
ຮະ?
ປາສະຫຼາດ.
ຄືວ່າຊັ້ນ?
ເອົາຫົວໃຫຍ່ເດ້.
ໂອ້ ມັນຫົວໃຫຍ່ ຫ້ວຍ ບາງຄົນກໍຫົວໃຫຍ່ຊື່ກໍບໍ່ສະຫຼາດກໍມີເດ້ເນາະ.
ໃຫຍ່ແຕ່ຫົວ
ໃຫຍ່ແຕ່ຫົວຊື່ ສະໝອງບໍ່ມີ.
ເຖົ້ານີ້ຫູໃຫຍ່ເດ້ ເຖົ້ານີ້ນະ ຜູ້ໝາຍພາສາບ້ານເວົ້າກັນນະ.
ຫົວໃຫຍ່
ຫົວໃຫຍ່ຫົວໝໍເດ້.
ຫົວໃຫຍ່ຄິດວ່າສະໝອງຫຼາຍບໍ່? ເອົາໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນນັບເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປາອັນນີ້ ປາກິນຫຍ້າ
ປາກິນແລບພຸ້ນຫົວເນາະ.
ແມ່ນ ປາກິນແລບ.
ປາຄົນໜອງ.
ໄປເບິ່ງປາກິນແລບ ປາຄົນໜອງ ປາຂວັນໜອງ. ເຮົາໂຫຼດລົງໄປ ຕຸ້ມລົງໄປນີ້ ມັນຊິເຕັ້ນໂລດ. ອ້າໂທ້ ເນາະ ນີ້ບໍ່? ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປາເກັດແລບ ບໍ່ຮູ້ວ່າຝັ່ງໄທຊິເອີ້ນຫຍັງເນາະ ປາເກັດແລບ ແຕ່ວ່າບ້ານເຮົາເອີ້ນປາເກັດແລບ. ເຮີ້ຍ ເອົ້າ ເຮີ້ຍ ຄືບໍ່ເຫັນ ຕົວນັ້ນບໍ່? ໂອ້ ຖືວ່າລາວໄດ້ປຽບເດີນ້ອງນ້ຳເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ເພາະວ່າລາວມີໜອງເນາະ ມີໜອງປ່ອຍປາ ສາມາດແບບວ່າລ້ຽງປູລ້ຽງປາໄດ້ເນາະ. ເຮີ້ຍ ຄືບໍ່ເຫັນ
ປານີ້ບອບບາງເດ້ປາ.
ໂອ້ ໃຫຍ່ຢູ່ ໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ ປາເກັດແລບ.
ບອບບາງເດ້ປາ
ຢາກຕາຍໄວເນາະ ແຕ່ວ່າໃຫຍ່ໄວ ເວລາມັນກິນອັນວ່າອາຫານກະຂຶ້ນມາໂຊໂຕເລີຍ ໂຕນີ້ບໍ່ເປັນປາບໍ່ຂີ້ອາຍໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ອາຍຄົນ.
ປານິນອາຍຄົນ ເວລາເອົາ ເອົາຍາກ.
ເບິດ 2 ລ້ານນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ພໍຢູ່ບໍ່ເນາະ?
ບໍ່ລົ້ນໜອງ.
ຈະວ່າລົ້ນໜອງໄດ້ເດ້ນີ້. ເບິດ 2-3 ລ້ານໄດ້ໄວໄດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວຊິເອົາປານັ້ນນຳອີກ ໃຫ້ມັນຮອດອັນນັ້ນດຽວກັນພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ມັນຮອດ 3 ລ້ານ ປາ ພວກປາປາກນຳອີກເນາະ ປາປາກ
ປາປາກນີ້ຄົນມັນຍາກ.
ໂອ້ ຄົນຄະລຳເນາະ ຄະລຳນັ້ນຄະລຳນີ້ແຫຼະ ກິນໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະ.
ເຂົ້າກິນ.
ເອົາ ໂອເຄ ຊິຊື້ປະມານງົບສ່ຳນີ້ກໍພໍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພາະວ່າຢ້ານມັນເຕັມໜອງໂພດນະເນາະ. ນີ້ຖົງລະ 200 ໂຕ ພີ່ນ້ອງເນາະ ປາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ອອນຊອນເນາະ ປາ ອອນຊອນໜອງນ້ຳ ມີປາລ້ຽງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວຊິຊື້ຫົວອາຫານໄປໃຫ້ໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນນຳ.
ຜູ້ບ່າວຊິຫຼາຍປານນີ້
ມາຍົວະ
ຖາມລາວບໍ່ໄດ້ກໍມີຜູ້ບ່າວ ຜູ້ບ່າວເນາະ.
ບາດນີ້ຍັງມີແຕ່ຜູ້ບ່າວມາຍົວະກິນປາລາວບໍ່?
ປາຫຼາຍເດ້
ຕົ້ນໝາກກະທັນກໍຫຼາຍເນາະ. ຍ່າງເກັບກະທັນບໍ່ ດ້ວຍກັນຢູ່ຖຽງນານ້ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເອົາເຂົ້າກັນໂລດ.
ປ່ອຍເປນອນໂລດ ຫິວກໍຕຶກປາກິນ.
<laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນນັບປູນັບປາກ່ອນຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ໝາກກະທົງກະທັນກໍຊື້ມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ 20 ຕົ້ນ 20 ຕົ້ນນີ້ກໍຈັກຊິປູກເບິດບໍ່ເບິດ ດິນລາວກໍຫຼາຍຢູ່ ຊິໃຫ້ລາວເນັ້ນປູກທັງຝັ່ງສວນມັນລາວພຸ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າແຖວເຮືອນລາວນີ້ມັນເຕັມໝົດແລ້ວ. ບ່າວຈັນຊື້ໄປຮອບກ່ອນນີ້ກໍຖືວ່າປູກຮຽບຮ້ອຍໝົດແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍລອງເບິ່ງອີກພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເນາະ. ຊິເອົາໃສ່ຂ້າງຫຼັງບໍ່ລົດອັນນີ້ເນາະ ປາມັນບໍ່ຕາຍບໍ່?
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຮ້ອນ
ມັນຮ້ອນຕິ ຕ້ອງເອົາໄວ້ໃນເນາະ. ໂອ້ ເບິ່ງກ່ອນເດີ
ແອເຈົ້າເຢັນ
ແອກໍແອບໍ່ເຢັນ ໄປຊິໄດ້ມຸກແລ້ວນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢ້ານ ຂ້ອຍວ່າຢ້ານໄດ້ມຸກຢູ່ເດີ. ອຶບ ທັງຈັກທັງອີ່ຫຍັງເນາະ ອັນນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຄື ອຶບ ດຽວຂ້ອຍຊິເອົາປີ້ນຂຶ້ນກ່ອນ ປີ້ນທ້ອງຂຶ້ນ. ອຶບ
ได้แต่850ประมาณ
ปลามันได้แต่850 พันครับ โอ้พันเนาะปลา เดือด แต่ว่าตึกลงไปนี่ เรือเนี่ยผมย่านน้ำข้นเนาะ
<laughs>
น้ำเดือดนี่พี่น้องเลยใหญ่ปลาโอ้
มันหลายเนาะ
เดือดเลยนะนี่
เอามาใส่อยู่นี่เนาะ ใส่กันเต็มนี่ก็เบิดละ ปลาแกแลบ พันโต
ปลามวนเนาะ
นี่ปล
ปลาโคโยตี้เด้
าขี่ตกใจก็เดินเนาะ
ปลามวนลงน้องไปในมันโดดทับเลย
แบบ
ทำหาให้ไปเลย
สิเป็นถ้วยน้อยแบบนี้พี่น้องเป็นตักนี่เนาะรวมๆแล้วฮอดบ่เอ่ย200ตัว
200ไป
อ๋อ
ของมึงจะได้อยู่200ปลายโต
โอ้
200ปลายโต
อืม
หาถุงกับพันปลาย
อืม
พันกว่า ตีไป1,400 1,500เนาะ อันว่า หาธง นะ ตีไปประมาณนั้น โอ้มันก็ปลาเกือบครึ่งหมื่นพอแล้วนี่เนาะลูกปลาซื้อไปมื้อนี้
10,000 ตัว
โอ้ยพี่น้อง
น้องเดือดแท้
ย่านแต่หนองเราขาดนี่แหละ
เนาะ
<laughs> ฝนตกมาแห้งผายขาดโอ้ย ให้นะเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คือสิบ่ขาดดอกหนองแล้วเพราะว่า
บ่เป็นหยัง
คันมันใหญ่แล้วก็เรามีบ่งระบายน้ำออก เนาะ
บ่เป็นหยังคือว่าแจกบ้านสกีพีนเด้
มันมีหนองตัวหนึงอยู่ข้างก้นมันบ่
แจกบ้านสกีพีนมีน้องตัวหนึ่งห้องหับอยู่เด้ โอ้กินน้ำกันที่เจ้า
กินน้ำกัน บ่ขาดดอกพี่น้องเดี๋ยวสิ
ขาดดอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ไปแนะนำเราอีกเติม
นี่แต่ว่าถ้าว่าย่ามันน้ำล้นก็เฮ็ดพอ
เอาละไปเอา
ระบาย ถ้าว่าน้ำสูงมากเท่านั้นแหละมันระบายออก
โถ่ ป่าพี่น้องเอ้ย เบิ่งดีกว่า อันนี้ ประมาณ250ถุงหนึ่ง200ปลาย ห้าถุงนี่ประมาณ พันปลายเนาะ ตีใช่ห้าถุงประมาณ1,500 1,500โต อันนี้เมื่อกี้นี่เพิ่นว่า
1,000
1,100เนาะตีไป เพราะว่าตัวละพันตัวนี้จะแพงเนี่ยปลายังก็ปลาคนไทยเอิ้นคนลาวเอิ้นนั่นว่าปลาขาวมัน เนาะ
เออซื้อ
ปลาขมันตัวบ่พอนะปลากินหญ้าใช่เลยบ่มันเป็นละอันนั้นเลย
บ่
เอาซ้ำนี่ก็ได้เอ้ยอย่าละ ได้ละ
มันยังบ่หลายเอามาใส่มันเป็นล้านเลย
<laughs> ນີ້ກໍຍັງພໍແຮງເດ້ນີ້ ຈັກຊິໄປ ໄປກ່ອນ. ນີ້ປາເຂົ້າມັນລ້ານໜຶ່ງ 100 ໂຕ 1000 ໂຕ ເອົາໄວ້ໃນເນາະ. ຖົງບໍ່ຮົ່ວບໍ່ເນາະບ່າວ? ບໍ່ຮົ່ວເນາະ. ຊ້ອນໃຫ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ? <laughs> ຮົ່ວນີ້ກໍເຂົ້າ ໂອ້ ໄປນຳທາງແລ້ວຂ້ອຍ. ຕາຍກັນນີ້ກໍແມ່ນໄດ້ໝົກປານ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂອ້ໂຕ ຂົນປາຮອບນີ້ພີ່ນ້ອງ ປາເຄິ່ງໝື່ນໂຕ <laughs> ມັນ 5,000 ໂຕ. ມັນບໍ່ແຕກບໍ່ເນາະ ມັນຢູ່ໂຄມກັນເລີຍ. ໂອ້ໂຫ
ແອບໍ່
ໃສ່ເບິດຢູ່ບໍ່ ວ້າວ ຢ້ານບໍ່ເບິດເດ້ຂ້ອຍ. ບໍ່ຕ້ອງເປີດເດີທາງນີ້ບາດ. ຢ້ານແຕ່ມັນກະແທກກັນ ຢ້ານແຕ່ມັນແຕກເລີຍເນາະ. ບໍ່ແຕກລະມັ້ງເນາະ. ປາດ ຈົບ. ໂອ້ຍ <laughs> ເອົ້າ ມຶງນີ້ຫົວເພິ່ນນະ. ທຳເວລາແດ່ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢ້ານອອກຊີເຈນເພິ່ນບໍ່ຮອດເນາະ. ຕ່າງປະມານ 200 ກິໂລເນາະ ເດີນທາງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາເນາະ ປາເກືອບ 5,000 ໂຕ ເຄິ່ງໝື່ນເນາະ. ໄປລົງໜອງໜອງນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີແຕ່ລໍອັບເດດເບິ່ງບາດນີ້. ໂອ້ ແຕກເດ້. ໂອ້ຍ ຕາຍຄັບ. ຕຸ້ຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍໄປເນາະ ເບິດໄປ 3 ລ້ານກີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ສາມສີ່ສາຍພັນ ປາອັນຂາວມັນ ເອົາຫຼາຍແດ່ ປາຂາວມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍປາກິນຫຍ້າ ປາກິນແລບພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍປາປາກເນາະ. ຖືວ່າສີ່ສາຍພັນ. ໄປລຸ້ນເບິ່ງກັນບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢ້ານແຕ່ມັນບໍ່ຮອດແລ້ວນີ້ ສຽມ ໂອ້ ຢ້ານຊົງຊິແຕກແທ້ບໍ່ບຸນ.
โอเค โอเค ไปเนาะ พาไปพี่น้องเอ้ย คำว่ามันแตกนี่ก็แม่นได้มุกแล้วแหละเพิ่นว่าพี่น้อง ไป ขอมุกขอบใจทางพ่อสีสุขหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่มอบหมายภารกิจนี้ให้บ่าวจันพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพู้นไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิตื่นเต้นส่ำใดเนาะ แล้วก็สิใหญ่ไวส่ำใด ก็ขึ้นอยู่กับผู้เบิ่งผู้ฮักษาบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ดีใจกับครอบครัวของน้องน้ำที่ว่าได้ปลาครึ่งหมื่นเนาะ ไปเลี้ยง โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขนาดหนองนาบ่าวจันยังบ่ได้ส่ำนี้ได้พี่น้องเนาะ ไปปล่อยแค่อันบ่ออันนั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย แค่ 1,000 2,000 หนึ่ง อันนี้ได้รับ 5,000 โตเนาะ โอ้ย พี่น้อง ไปเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกัน สบายดี มื้อนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ โอ้ย ຢ້ານແຕ່ມັນแตกเด้อบาดนี้.